ได้โปรดเถอะครับ วอนเถอะครับ วอนพี่ไทยครับ สงกรานต์ปีนี้ใหญ่เหลือเกิน ขอให้พี่ไทยครับ ปีหน้าเนี่ยขอจัดเล็กๆได้ไหมอ่ะ ขอเบาๆได้ไหม คือปีนี้มันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเหลือเกิน ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ย ต่างชาติไม่ถึง100คนเลยครับ วอนพี่ไทยปีหน้าของานเล็กๆได้ไหม ปีนี้สู้ไม่ได้ <laughs> สู้ไม่ได้ทุกปี <laughs> อึ้งซื่ออินโดยกกัมพูชาเป็นประเทศที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์สูงที่สุดในอาเซียนและติดท็อป 10 ของโลก พบก๊อปเพลงทั่วโลกไม่ขออนุญาตกว่า 56,000 เพลงและภาพยนตร์กว่า 500 เรื่องเผยประเทศไทยโดนก๊อปเยอะสุดตามด้วยเวียดนามอินโดนีเซียและสิงคโปร์ ถ้าเขาฟ้องขึ้นมากัมพูชาจะจ่ายไหวไหมนะ <laughs> สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel ตบมือตบมือ วันนี้ครับวันที่ 14 เมษายน 2568 เป็นไงครับ <laughs> โอ้ทำไมช่วงนี้พูดลิ้นพันกันนะ เอาละครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ผ่านมาแล้วครับ1วันของวันสงกรานต์วันที่ 13 สนุกหรือเปล่าครับสงกรานต์ที่ประเทศไทย ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ารถรามันช่างเยอะเหลือเกินนะครับต้องขออภัยนะครับผมไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์เลยครับ ผมอยู่แต่บ้านนะครับทุกคน ถ้าผมได้ออกไปที่ไหนนะครับผมจะถ่ายบรรยากาศสงกรานต์ที่ชุมแพให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ครับทุกคนครับ สงกรานต์ปีนี้ต้องบอกเลยว่า แตกต่างจากทุกปี <laughs> แต่ที่แตกต่างไปมากกว่านั้นก็คือ เพื่อนบ้าน เอาละครับทุกคนครับคลิปดังต่อไปนี้ที่ผมจะนำมาให้ FC ทุกคน ได้รับชมได้รับฟังกันนะครับ มันเป็นคลิป ที่ทำให้ ชาวโลกเนี่ยเขามา อยู่ในจุดจุดเดียวของไทย ทั่วโลก มากันหมด เทศกาลสงกรานต์ทุกปีแต่ปีนี้ครับ มาอยู่จุดนี้หมดเลยครับทุกคน นะ เล่นเอาซะกัมพูชาเนี่ย ก่อยไปเลยครับสงกรานต์ที่กัมพูชานี่ก่อยไปเลย ได้โปรดครับ ได้โปรดปีหน้าขอให้ไทยจัดงานเล็กกว่านี้ได้ไหมครับ แบ่งต่างชาติ ไปที่กัมพูชาบ้างนะครับ <laughs> ไม่ได้ ของแบบนี้ มันไม่ได้อะ ยังไงมันก็ไม่ได้ครับ คือประเทศไทยจะจัดแบบ เล็กๆอะ มันไม่ใช่ประเทศไทยอะครับ มันต้องใหญ่อะนะ มันต้องใหญ่อะทุกคนคือ เราจัดใหญ่มาตลอดอยู่ดีๆมาจัดอันเล็ก มันไม่ได้ <laughs> มันไม่ใช่ประเทศไทยทุกคน นะมันไม่ใช่ประเทศไทย และอีกอย่างสงกรานต์มันก็ เป็นของไทย เขาก็อยากมา แล้วใครจะไปเล่นที่กัมพูชาล่ะครับ เล่นน้ำขนาดนั้นนะครับ เขวี้ยงถุงใส่กันขนาดนั้นน่ะ แล้วออกสื่อออกโซเชียลเยอะขนาดนั้นแล้วต่างชาติเห็นแล้วใครจะกล้าไปล่ะ นะ นึกสภาพ ต่างชาติ ฝรั่งเขาชอบถือปืนฉีดน้ำใช่ไหมนะครับ ฉีดอยู่ดีๆครับโดนเฟี้ยงถุงยาง ถุงที่มันมีน้ำเฟี้ยงมาอย่างแรงใส่หน้าปุ๊บ อารมณ์ฝรั่งเป็นยังไง <laughs> ถือปืนฉีดน้ำ ใครจะไปอะครับ ก็น่าเห็นใจแล้วครับเพราะว่า น้ำไม่ค่อยมีอะเนาะเอาละครับทุกคนครับไปดูคลิปที่ทำให้ทั่วโลกชาวโลกเนี่ย ต่างทึ่งมากๆนะครับกับมหาสงกรานต์ ของประเทศไทย ไปชมกันเลยครับ ตื่นตาตื่นใจ สุดๆ นี่คือการ บินโชว์ของโดรนไทยครับทุกคน สวยงามมากๆทุกคน โอ้โห จะมีโอกาส ไปดูแบบสดๆไหมเนี่ย โอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆทุกคนโอ้โหกี่ชั้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9สุดๆ เปลี่ยนสีแล้วครับเปลี่ยนสีแล้วครับ โอ้ว้าว จะเป็นรูปอะไรครับจะเป็นรูปอะไรครับ
จากเทศกาลประเพณีท้องถิ่นอันเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของชาวไทยครับ สู่ความภาคภูมิใจที่เปล่งประกายในสายตาชาวโลกอย่างสง่างามกับเทศกาลสงกรานต์ที่ไม่ใช่เพียงการเล่นน้ำแต่คือสัญลักษณ์ของความอบอุ่นรอยยิ้มและสายใยแห่งครอบครัวครับ
From local traditions to global pride in grand, elegant styles, celebrate Thailand's most iconic festival, Songkran. The Thai New Year is not just about water flight, but a powerful symbol of family bonds,
มหาสงกรานต์
smiles, and shared joy.
World Water Festival
This is Maha Songkran World Water Festival 2025. มาร่วมเฉลิมฉลองประเพณีอันยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะคะ
สุดยอด ดูกันจะยาวเลยนะครับทุกคน
มาต่อเนื่องกันที่ภาพที่2ครับกับครุฑครับคือสัตว์วิเศษจากป่าหิมพานต์มีลักษณะเหมือนพญานกกึ่งมนุษย์ ลำตัวกำยำน่าเกรงขามเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่เราคุ้นเคย
มาดูรูปที่ 2ครับจะเป็นอะไรครับ
เพราะถูกใช้เป็นตราประจำแผ่นดินไทย และในสงกรานต์ปีนี้ครุฑยังได้รับบทสำคัญอีกครั้ง ในฐานะพาหนะของนางสงกรานต์นามว่าทุงสเทวี
This is the old Garuda, the majestic celestial steed of Lady Thongsathewee, the Songkran goddess of this year.
โอ้ สวยอะ
She arrives in a reclining posture, eyes gently closed, resting gracefully atop Garuda's back, bringing them faith, happiness, and prosperity. A powerful journey into the Thai New Year full of joy and blessings.
Absolutely stunning.
สุดๆครับ ครุฑนะครับครุฑเป็นครุฑ โอ้ใจจดใจจ่อมากๆนะ <laughs> ผมก็อยากดูมัน ว้าว
สู่ภาพที่3วัดอรุณราชวรารามครับสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองความสง่างามของพระปร อันยิ่งใหญ่และทรงคุณค่าที่ยืนหยัดทัดทานกาลเวลา ไม่เพียงเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ยังเป็นอัตลักษณ์ที่สะท้อนความงดงามของสถาปัตยกรรมไทยที่ไม่เหมือนใคร
A Temple of Dawn stands as a vibrant symbol of prosperity and grace. More than just a revered religious landmark on the bank of Chao Phraya River, it's also a profound expression of Thai identity.
บ่ว่างบ่ว่าง
Its unique architecture reflecting a beauty that is unmatched.
ว้าว
ภาพที่ 4 ครับหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน สะท้อนถึงพลังแห่งวัฒนธรรมไทย
หนุมานหาว
แสงสีที่เปลี่ยนฟากฟ้าเป็นดาวและพระจันทร์เปรียบเสมือนการแปลงกายของหนุมานจากการเป็นวีรบุรุษในวรรณคดีไทย สู่การเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ และความกล้าหาญที่ไม่มีสิ้นสุด
Hanuman becoming stars and moon embodies the power of Thai culture.
สวยมากอะ
Sky is illuminated
ชอบมากเลยอะ
light and color. Stars and the moon appear, echoing Hanuman's celestial metamorphosis. From his origins as a heroic figure in Thai literature, Hanuman rises to become a symbol of greatness, magic, and the timeless spirit of Thai imagination.
คืออินกับดนตรีมากครับ <laughs> อินกับดนตรีมากเลยอะ ต่อไปจะเป็นอะไรครับ ต่อไปจะเป็นอะไร รถตุกตุก
ต่อเนื่องกันที่ รถตุ๊กๆที่มีคนแม่น้ำครับ
โอ้โห
กับยักษ์ตัวแทนแห่งวรรณคดีไทยที่เปี่ยมด้วยภาพลักษณ์แห่งความน่าเกรงขามกลับกลายมาเป็นยักษ์ที่แสนเป็นมิตรบนรถตุ๊กๆอย่างสีสุดคลาสสิก
โอ้โหขนลุกครับทุกคน โอ้โห ผมเห็น อันนี้แล้วขนลุกเลยอะทุกคน
กลายเป็นแลนด์มาร์คเที่ยวเมืองไทยที่คนทั่วโลกรู้จักถ่ายทอดผ่านความสนุกสนานตามวิถีชีวิตของคนไทยได้อย่างมีชีวิตชีวา
Tuk-tuk and Friendly Giant. Giant is reimagined as a friendly giant riding atop a classic tuk-tuk. Iconic three-wheeled vehicle beloved by locals and travelers alike. Together they bring joy and playful spirit to life,
น่ารักมากเลยนะเมื่อกี้ <laughs> รถตุกๆน่ารักมาก
capturing the vibrant essence of Thai street
ว้าว
a heartwarming fun for Songkran celebration.
อันนี้นะ ลายนี้คุ้นๆนะครับ มันอยู่ในกางเกงช้างหรือเปล่า
กางเกงช้างครับโดดเด่นด้วยลวดลายอันงดงามของช้ เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองที่ถูกนำมาถักทอเป็นลวดลายผสานความเป็นไทย สะท้อนถึงความอ่อนช้อย และความแข็งแกร่งในคราเดียวกัน
ลายนี้นะ
ปัจจุบันกางเกงช้างเป็นที่รู้จักทั่วโลก
อยู่ในกางเกงช้าง
แสดงถึงซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
สวยมากอ่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะโดรน
We all know the elephant pants.
จากที่ แต่ก่อนเนี่ย
They are known worldwide, showing the soft
คือเอามาบิน แบบเล่นๆบินถ่ายแบบ
of Thailand.
ได้เอามาบินโชว์บินแบบนี้ครับทุกคน
Beautiful pattern of elephants, national animal
คือสุดๆอ่ะ
that is woven into a beautiful pattern.
โอ้ทำขนาดนี้
และภาพต่อไป
ข้างบ้านนี้อายเลยนะไม่อยากจะจัดเลยนะปีใหม่
การ พนมมือค่ะ
ไม่อยากจะจัดเลยนะ
หรือ
สงกรานต์
ไหว้เพราะว่าคำว่าสยามเมืองยิ้มไม่ได้หมายถึงแค่รอยยิ้มอันจริงใจของคนไทยเท่านั้นนะคะ แต่ยังสะท้อนถึงหัวใจสำคัญของวัฒนธรรมไทยอย่างการไหว้ เป็นการเชื่อมโยงจิตใจของผู้คนและสะท้อนถึงอัตลักษณ์ไทยค่ะ
อันนี้คือ รูปพน มมือนะครับรูปพนมมือรูปการรูปไหว้นะครับ
แสดงถึงความอบอุ่นความจริงใจที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร
Ladies and gentlemen, the phrase "land of smiles" isn't just about smiles. It reflects Thai cultural values like gentleness, humility, and heartfelt warmth. The Wai gesture, a respectful greeting, symbolizes sincerity, gratitude, and kindness. It is a beautiful cultural trait that sets Thai people apart and has earned admiration worldwide.
สีแดง
บอกให้โลกรู้ว่า I love Thailand
I love Thailand อุ้ย
แดนแห่งความสุขที่เต็มไปด้วยความงดงามของธรรมชาติและวัฒนธรรม
สวยอ่ะ
เมืองไทยเป็นบ้านที่ทุกคนฝันอยากมาเยือน
สวยมากอันนี้สวยมาก
และสัมผัสกับคำว่า Thailand Land of Smiles ด้วยตัวเอง
ทุกคนชอบ
ความอบอุ่นมิตรภาพและความสุขที่สัมผัสได้ จากทุกแห่งในเมืองไทย เป็นเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมไทย ที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกได้อย่างไม่สิ้นสุด Welcome to Thailand.
Yes, let the world know I love Thailand, a land of joy, rich in natural beauty and cultural heritage. Thailand isn't just a tourist destination, but a home that people dream of visiting. The message Thailand, Land of Smiles conveys warmth, friendliness, and genuine happiness, a charm that captures hearts across the globe.
ว้าว
การแสดงสุดพิเศษนี้นะคะ เกิดจากการร่วมมืออย่างยิ่งใหญ่ของกระทรวงวัฒนธรรม การท่อง เที่ยวแห่งประเทศไทย Amazing Thailand
สวยมากอ่ะ Amazing Thailand
และ Amazing Thailand นะคะ ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันเป็นแคมเปญแห่งความภาคภูมิใจ และอยู่เบื้องหลังการแสดงโชว์ตระการตานี้และที่ขาดไม่ได้ค่ะ แคมเปญในปีนี้นะคะ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 ซึ่งเป็นมหาสงกรานต์อันยิ่งใหญ่ในประเทศไทยเชื่อว่างานนี้จะเป็นที่กล่าวขานจากทั่วโลก
สวยมาก แจ่ม สุดยอด ทำถึงมากครับ
ประทับใจให้ชาวไทย
คือทำถึงทุกปีอะประเทศไทย
ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลก มาสัมผัสประสบการณ์ในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่า Amazing Thailand
There you have it, ladies and gentlemen. This spectacular drone light show that everyone has witnessed tonight is made possible through the strong collaboration and support from the Ministry of Culture, Tourism Authority of Thailand, Amazing Thailand, and Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025.
เป็นไงทุกคน ได้เห็นแล้ว สุดยอด ตบมือให้หน่อยครับ คือแบบ การท่องเที่ยวไทยเนี่ยทำถึงมากๆครับทุกคนสวยงามอลังการมากๆ จัดใหญ่ทุกปีนะครับ แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะ ซึ่งปีนี้ก็ได้เห็นรูปแบบการจัดมหาสงกรานต์เนี่ยแตกต่างจากทุกปีมากๆนะครับ นี่แหละครับ คือการ บินโชว์ของโดรน ทั่วโลกแบบ เขายอมรับสงกรานต์ไทย นะครับ แต่ก็มี บางประเทศที่พยายาม แต่ก็ไม่เป็นผล เห็นงานตรงนี้แล้วหันกลับไปดูประเทศข้างบ้านเรา ก่อยไปเลยครับทุกคน เฮ้ย โอเคครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ดูแล้ว เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ฮะ เปรียบเทียบกันไม่ติดเลยใช่ไหม คือแบบ เห็นงานนี้งานระดับโลกแล้วหันมาอันนี้คือมันเป็นงานวัดไปเลยนะครับทุกคน เทียบกันไม่ติดเลย งานโลกกับงานวัด คนละชั้นกันเลยเนาะ เฮ้ย ทำไงได้ครับ ไทย ต้องใหญ่ทุกปีไม่มีคำว่าเล็ก กราบขออภัยด้วยนะ <laughs> โอเคครับทุกคนครับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ดูแล้วนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ ผมไม่รู้ว่าจะได้ไปเที่ยวสงกรานต์หรือเปล่านะครับทุกคนครับถ้าผมได้ไปเที่ยวสงกรานต์นะครับผมจะถ่ายบรรยากาศให้ได้ดูนะครับทุกคนที่อำเภอชุมแพเนี่ยเขา จัดงานเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เล่นสงกรานต์อย่างระมัดระวัง แล้วก็สนุกสนานกับวันสงกรานต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ จะไปเล่นสงกรานต์หรือเปล่าเนาะปีนี้ กลับมาบ้านทั้งที ต้องไปนะ ต้องไป ไปปะแป้งสาวๆซะหน่อย ไปครับ